มีเหตุนะครับ คนผู้ต้องขังภายในเรือนจำบุรีรัมย์นะครับตั้งอยู่ในในอำเภอเมืองเนี่ยนะฮะ ชุมนุมประท้วงแล้วก็ก่อการจลาจลนะครับเหตุเกิดใกล้ๆเที่ยงนะครับนี่ฮะ ตำรวจก็ได้รับการประสานมาว่ามีผู้ต้องขังนะครับก่อการจลาจลฮะแล้วก็มีการยิงปืนขู่เป็นระยะ
อืม
ไปแย่งปืนใช่ไหมของผู้คุมนะครับแล้วก็มีการจุดไฟเผาโรงนอน
อืม
นะโรงอาหารโรงผลิตเฟอร์นิเจอร์นะครับภายในเรือนจำฮะนี่ฮะมีเปลวเพลิงกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาเห็นได้ระยะไกลครับเจ้าหน้าที่ก็ต้องเบื้องต้นก็คือต้องทำการด้วยการระมัดระวังนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่เพลิงไหม้แค่นั้น
อืม
นะฮะมันมีการเหมือนจับตัวประกันอะไรกันวุ่นวายนะครับนี่ฮะโอ้โห
ครับ
เจ้าที่ต้องระดมกำลังกันนะครับแล้วก็ระหว่างนั้นเองฮะมีนักโทษฮะประมาณสิบกว่าคนได้ครับหนีออกจากเรือนจำครับบางคนเนี่ย ไปชิงรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านด้วยหลบหนีไป
ครับ
นี่ฮะนี่มีคลิปนะฮะนี่กำลังออกนี่กำลังหนีออกมานี่นี่วิ่งทยอยทยอย เดินลอดลอดลอดออกมาเนี่ยนะฮะนี่ฮะนี่คือนักโทษนะฮะผู้ต้องขังนะฮะ นี่ นี่ครับเจ้าที่ก็สั่งกำลังเรียกว่าปูพรมทั้งจังหวัดเลยนะครับเพราะว่า มันมีทั้งเอาปืนไปด้วย
อืม
มีลูกระเบิดติดมือไปด้วยนะฮะไม่รู้ว่าใครเป็นใครตอนนี้นะฮะ
ครับ
ปรากฏว่าตำรวจก็ต้องใช้เวลาควบคุมอยู่นานนะครับก็ประมาณสักทุ่มหนึ่งได้
ใช่ครับ
นะครับทุ่มหนึ่งได้ฮะ พลพันตำรวจเอกนรัตน์ เศวตนันท์นะครับอธิบดีกรมราชทัณฑ์นะครับพร้อมด้วยนายทัชกร หัตถาธยากูลนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นะฮะตำรวจทหารที่เกี่ยวข้องครับก็แถลงการนะครับว่าสามารถควบคุมสถานการณ์การก่อจลาจลของผู้ต้องขังได้แล้วนะครับแล้วก็มีการสรุปเป็นขั้นตอนนะครับว่านักโทษมีหัวโจกบางคนไง พยายาม หัวโจกคนนี้เป็นนักโทษ ติดคุกตลอดชีวิต
อ๋อ
ถูกไหม
อ่า
โทษเยอะกว่าเพื่อนไงก็เลยปลุกปั่นกูอยู่ก็อยู่จนตายแน่ปลุกปั่นไอ้พวกที่อยู่ห้าปีสิบปีอะไรเงี้ยเอ้ย แม่งมีคนติดเชื้อในนี้แน่นอนเลยเราอยู่ไปตายแน่โควิด สิบเก้า เข้ามาในคุกเราแล้ว
อืม
เออนี่ฮะไอ้คนนั้นก็เลยพวกไอ้เพื่อนกลุ่มเพื่อนผู้ต้องขังก็เลยเชื่อไงเฮ้ยเราหนีดีกว่า
คือเลย
ฮือเลยฮะก็เลยก่อเหตุอย่างที่ว่านี่แหละนะครับมีหัวโจกนะครับเรื่องนี้ก็หนีเรียกว่าทุบกำแพงแล้ววิ่งหนีออกไปได้ประมาณสักสิบคนนะครับนี่ฮะก็วิ่งหนีออกไปอะถือถือมีดถือปืนอะไรต่างๆออกไปด้วยเนี่ยนะฮะก็ เบื้องต้นก็ตามจับกุมมาได้เกือบทั้งหมดแล้วนะครับเหลือหนึ่งคน
เห็นว่าเหลือหนึ่งคนเมื่อกี้เมื่อกี้สอบถาม
อืม
ผู้สื่อข่าวเราล่าสุดก็เหลือหนึ่งคนชื่อนทนชธัญพงษ์ฮะสินภูลอายุ ยี่สิบหก ปี เป็นนักโทษคดียาเสพติดและต่อสู้ขัดขัดขืนเจ้าพนักงาน
อ่าไอ้นี่ไม่ใช่หัวโจก
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่เป็นเป็นชาวบุรีรัมย์เหมือนกัน
อ้าวเหรอ ครับครับ
เหลืออีกคนหนึ่งแล้วก็ส่วนบรรยากาศล่าสุดเมื่อช่วงเช้าเนี่ยก็มีบรรดาบรรดาญาติของผู้ต้องขังเนี่ยมา มาที่เรือนจำ อ่าบุรีรัมย์เพื่อขออ่าจะจะสอบถามว่าญาติของตัวเองเนี่ยตอนนี้ถูกย้ายไปที่ไหนเพราะเมื่อวานว่าโรงนอนกับอ่าโรงอาหารเนี่ยถูกไฟไหม้หมดเลยใช่ไหมเขาต้องย้ายออกไปไว้ที่อื่นก่อน
ครับ อืม ครับ
ก็ทางเรือนจำก็ให้สแกน คิว อาร์ Code ตามหาว่าอยู่ที่ไหน
อืม ครับ
ทีนี้ชาวบ้านเนี่ยในในพื้นที่เขาก็บอกว่าเมื่อวานช่วงเกิดเหตุเนี่ยได้ยินเสียงหวีดร้องทุกระยะเลยช่วงเกิดไฟไหม้ก็ต้อง ขับรถ หนี
ครับ
ต้องขับรถหนีออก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 จากบ้านไปเลย
อืม
ต้องขับขับรถหนีออกจากบ้านไปเพราะเพราะว่ากลัว
อืม ครับ
อ่าแล้วก็เอ่อเรียกร้องให้เรือนจำเนี่ยย้ายออกจากพื้นที่เพราะว่ามันใกล้ชุมชนเกินเห็นว่า
อื ม
บ้านนี้อยู่ห่างจากรั้วเรือนจำประมาณยี่สิบเมตรเอง
แล้วจริงๆเนี่ย ก็เป็นอย่างนี้ทุกจังหวัดนะฮะเรือนจำที่นครสวรรค์เนี่ยก็ติดเลย
ครับ ครับ ติดบ้านเลย
ก็มีติดบ้านติดอะไรเงี้ยเพราะสมัยก่อนไงก็ว่าไกลแล้วไง
ครับ
เรือนจำนี้ก็สร้างมาผมว่าเป็นร้อยปีแล้วนะ
อืม
นะครับสมัยก่อนที่สร้างก็คงไกลบ้านไกลเมืองอ่ะแต่ตอนนี้เมืองขยายไง
ตอนหลังขยายเข้ามา
ใช่ไหมฮะเออก็มีแนวโน้มว่าเขาจะขยายนะอย่างเรือนจำลาดยาวเนี่ย
ครับ ครับ
นี่ก็กลางเมืองนะ
อ่า
เออนะฮะก็คือมันที่มันแพงควรจะมาใช้ประโยชน์อย่างอื่นมากกว่าเป็นเรือนจำแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็ไปสร้างเนี่ยมันก็จะได้ใหญ่ขึ้นไงใช่ไหมรองรับนักโทษได้เยอะขึ้นผู้ต้องขังได้เยอะขึ้นนะครับ